ถ้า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 สมมติว่ามีไอ้ตรงที่เราวาดอะเราก็ใส่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมา คือพี่ชอบใส่ผ้าถุงเพราะมันสะดวก
นะถกได้เลย
อืมถกได้เลยพร้อมใช้
ไปอยู่ลาวได้นะลาวเขาชอบ
เออแต่เราก็ใส่สั้นแต่เราใส่สั้นเราจะใส่สั้น
สิ้น เขาใส่แค่นี้ เราไปลาวก็ซื้อลาวมา
เออไปที่ไหนก็
ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ใช้เลยอะ
ไม่ได้ใช้เลยใช่ป่ะ
ใช้บ้างไม่ใช้บ้างอะ
นี่นะคะเห็นไหมพอเป็นอย่างนี้จับยกพอ
ยกขึ้น
พอพอยกพอยกปุ๊บมันจะตึง มันจะตึง
ก็ก็ดึงจีบข้างๆให้มันเข้าสะโพก
เอ่อทำเป็นจีบลิเก ทำเป็นจีบดึงจีบลิเกขึ้นมา
อ่าขึ้น
แจ๋วแจ๋ว
เสร็จ
นะแม่ค้าขายของมันก็ต้องแต่งตัวแบบมีศิลปะเนาะเออดึงดูดมากเลย
เออ แล้ว ค่ะนุ่งนุ่งโจงกระเบนเป็นด้วยนะเพราะตอนทำงานเขาบังคับให้นุ่งโจงกระเบน
แม่บ้านคุณแม่บ้าน
ในบ้านเนี่ยแม่พอมาดึงมาตรงนี้
คุณแม่บ้านเลิกทำงานคุณแม่บ้านมาขายพรมแล้ว
ผม นะ
ทรงนี้ดีนะเหมาะกับนกเพราะว่านกไม่มีสะโพก ค่ะโพสท่า
เนี่ย
เดี๋ยวมันหลุด
หน่อย
นั่นนั่นนั่น
หนึ่งสอง